ท่านที่บอกตะวันตกตะวันออก เอาออกสินกับสสอนะ
โอ้คักคักคัก
เชิญท่านประธานได้มอบโล่ให้กับท่านกำนันสมศักดิ์ภูงามอิน กำนันซึ่งจะ เกษียณอายุราชการในปี 67 นี้ แล้วก็เป็นผู้มีผลงานดีเด่นให้ความช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะตำบลหนองกุงศรีนั้นนะครับ เป็นตำบลที่อยู่ ใกล้กับอำเภอติดกับอำเภอ นะครับ ก็ท่านกำนันสมศักดิ์ก็ให้คุณงามความดีช่วยเหลือสังคมตลอดจึงมอบโล่ให้ท่านไว้นะครับ เพื่อเป็นที่ระลึก
ครับ โอ้งามแล้ว
จากนั้นก็จะ แนะนำหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดนะครับ
ซื้อหยังครับเนี่ยซื้อหยัง ฮะ สิงหาโอ้เจ้าสิงหานะครับตัวผู้บอกว่า
แนะนำหัวหน้าส่วน ราชการประจำจังหวัด
โอ
ถ้ามีเวลาก็จะแนะนำหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอถ้าไม่มีเวลาก็จะ
้ ของดีน้องสีเนาะครับเนาะเป็นว่า
แนะนำเฉพาะท่านอำเภอนะครับ
โอ้งามอีหลี
จากนั้นก็จะเป็นการเชิญ
โอ้เจ้าสิงหานะครับผม
ท่านประธานในพิธีนะครับท่านประธานในพิธี
2 ปี 4 เดือนครับ
โอ
และผู้ร่วม้
นะ
พิธีเปิดงานวันนี้ ชมการแสดงนะครับการแสดงชุดการแสดงมุงเมืองเมืองหนองกุงศรีใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ นะครับมีอยู่3องค์ องค์มุงเมืองเมืองหนองกุงศรีองค์ที่ 2 วิถีแห่งลำปาว
2 ล้าน 2 ล้านบ่ครับโอ
องค์ที่3ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์
้
เสร็จแล้วก็จะเชิญหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอเข้าแถว
งามเนาะโอ้ย ตัวที่คุณได้งามปานนี้โอ้คักจังเลยสุดยอด
เพื่อที่จะ
ลูกเจ้าสั้นโอ
เชิญท่านอำเภอได้กล่าว
้ โอ
รายงานต่อท่านประธานในพิธี
้ เจ้าสิงหานะครับนี่ครับผม
นะครับ ประธานในพิธีในวันนี้
อันนี้ดอนซื้อหยังเนาะนี่ไอ้ดอนเนี่ย
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านติดภารกิจ
ฮะ ขุนศึกตระกูลยังแม่
จึงมอบหมายให้ท่าน
ขุนศึกครับ
รุจิศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
<laughs> เจ้าขุนศึกนะครับอันนี้ตัวผู้บ่ ครับโอ
ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในการ
้ นี่เจ้าขุนศึกด้วยครับหนองสีเฮาอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
มาเป็นประธานในพิธี เปิดงานประเพณีบวงสรวงเจ้าปู่กรุงศรีและศาลหลักเมืองรวมของดีถิ่นดงมูลครั้งที่
คำขามโอ้ คำขามดงมูลเฮานี่เองครับทินดงมูล เอา
19 ประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับ
อันนี้ซื้อหยังเนาะครับเนี่ย นครลำเปาอยู่บ้านไหนเนี่ย
ขอกราบเรียนท่านทราบเมื่อ
หนองสวงเบ้า
ท่านประธานได้กล่าวเปิดงานแล้ว
รอขนาดเลยวะว้าแน่นอน
พิธีกรจะเรียนเชิญท่านกดปุ่มนะครับก่อนที่จะกดปุ่มพิธีกรจะให้นับถอยหลังนะครับ
นครลำปาวนะครับผม
นับถอยหลัง 5 4 3 2 1 กดปุ่มพร้อมกับพลุจำนวน 18 ลูกนะครับ ก็จุดพร้อมกันไปเลยนะครับเป็น 18 ชุดนะครับ เป็นการนำแสงสว่างเป็นการ บ่งบอกว่าเมืองหนองกุงศรีเป็นเมืองสามัคคี นะครับ
นครลำปาว
จากนั้นก็ท่านประธานก็จะมาถ่ายภาพนะถ่ายภาพเสร็จเข้าร่วมฟ้อนนี่คือ กำหนดการนำเรียนท่านที่เคารพเพื่อโปรดทราบนะครับช่วงนี้เพื่อไม่ให้นางรำเหงา นะครับพิธีกรมาช่วย นะครับดูแลนางรำหน่อย น้ำดื่มนะครับมีให้ ทางพิธีในวันนี้ พี่น้องนางรำและพี่น้องผู้มาร่วมพิธีครับ ขอเชิญทุกท่านปรบมือขอบพระคุณท่านประธานรัวๆรัวๆดังๆด้วยนะครับ ท่านนายกอบจท่านปลัดจังหวัดนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเพิ่งเดินทางมานะครับโดยเฉพาะท่านพนักงานจังหวัดงำปากในเด้อท่านพนักงานจังหวัด ครับผม ทีมงาน โอ้เอา18 คูณ 5จักหยอบละเมินไป
เอาจักรยานลงมาเทเจ้าหน้าที่ครับ จักรยานลงมาเท เมื่อนี้ก็ต้องเอาไว้ มันเชียง นะครับ มันเชียงก็ต้องเอาไว้มันเชียง นะครับเชียงเสาธง จักรยานสี่คัน
ทดสอบ
เหลืออยู่สี่คันนี่ก็ต้องเอาไว้ เอาออกให้เบิดเจ้าหน้าที่ครับเอามาเทเอามาเท เอามาเทครับเอามาเทเจ้าหน้าที่เอามาเทเลยจักรยานของเราสี่คันเนี่ย
ชิม 2 3 4 5 เอาขออนุญาต check sound ที่หนึ่งนะครับ
เอาออกไป เอาออกไปก่อน3 ทุ่ม อย่าเอาไว้นอน เอาไว้เอาออกไปก่อน3 ทุ่ม เอาออกไปก่อน3 ทุ่มพี่น้องเอาออกไปก่อน3 ทุ่มจักรยานสี่คันเอาออกไปก่อน3 ทุ่ม20 บาท เป็นการกุศลนะเป็นการกุศล
ทดสอบ
เป็นการกุศล ไม่เอาไว้ครับสี่คันนี้ไม่เอาไว้ เอาไปแน่นอนก่อน3 ทุ่ม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม